สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Touring Scooter ช่องที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงโลกของมอเตอร์ไซค์ทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งสกูตเตอร์และบิ๊กไบค์รีวิวข้อมูลข่าวสารและราคาล่าสุดจากทั่วโลกวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับรถที่ถือว่าเป็นตำนานของสายสปอร์ตไบค์ขนาดเล็กและเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายๆ คนกับการเข้าสู่โลกของบิ๊กไบค์รถรุ่นนี้ก็คือ Kawasaki Ninja 250 นั่นเองครับ หลายคนคงรู้จักกันดีเพราะ Kawasaki Ninja 250 ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งของค่ายยักษ์เขียวคาวาซากิและยังเป็นรถที่สร้างชื่อเสียงให้กับค่ายในตลาดเอเชียและทั่วโลก ด้วยความที่รถรุ่นนี้เป็นสปอร์ตไบค์ที่เข้าถึงง่าย ราคาจับต้องได้และยังมีสมรรถนะที่เกินตัวมากๆสำหรับเครื่องยนต์ 250 ซีซีทำให้หลายๆ คนเลือก Ninja 250 เป็นรถคันแรกในการก้าวเข้าสู่โลกของบิ๊กไบค์เรามาเริ่มต้นตั้งแต่การออกแบบกันก่อนครับ Kawasaki Ninja 250 มาพร้อมกับดีไซน์ที่สืบทอดความเป็น DNA ของตระกูลนินจาอย่างเต็มเปี่ยมตั้งแต่ไฟหน้าเลดที่ดูดุดันแฟริงที่มีเส้นสายคมชัดไล่ลมได้ดีและยังให้ความรู้สึกสปอร์ตเต็มตัว แม้จะเป็นรถในคลาสเริ่มต้นก็ตาม การออกแบบตัวถังมีการปรับปรุงให้เพรียวลมมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า การวางท่านั่งเน้นความสปอร์ตแต่ไม่ทรมานผู้ขับขี่จนเกินไป เหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและออกทริประยะกลาง เครื่องยนต์ของ Ninja 250 เป็นแบบ 2 สูบเรียง DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำความจุ 249 ซีซี ให้กำลังสูงสุดประมาณ 39 แรงม้าที่ 12,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ 23.5 นิวตันเมตรที่ 10,000 รอบต่อนาทีเกียร์เป็นแบบ 6 สปีดทำให้การเปลี่ยนเกียร์ไหลลื่นและตอบสนองได้ดีมาก แม้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กแต่การจูนของคาวาซากิทำให้รถรุ่นนี้เร่งได้ติดมือและให้ความรู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้บิดคันเร่ง นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้การเข้าเกียร์นุ่มนวล ลดอาการล้อล็อกเวลาลดเกียร์ลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มักจะพบในรถรุ่นใหญ่ แต่คาวาซากินำมาใส่ไว้ในรถคลาสเริ่มต้นนี้ด้วย ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ขนาด 41 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวปรับพอรีโหลดได้ ทำให้การควบคุมรถมั่นคงและนุ่มนวลไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเข้าโค้งแรงแรงระบบเบรกใช้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อม ABS ที่เป็นมาตรฐานช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเจอถนนลื่นฝนตกหรือการเบรกกระทันหัน เรามาพูดถึงเรือนไมล์กันบ้าง Ninja 250 ใช้เรือนไมล์แบบผสมผสานระหว่างอนาล็อกและดิจิทัล โดยรอบเครื่องยนต์ยังคงใช้เข็มวัดแบบดั้งเดิมที่ให้ความรู้สึกสปอร์ต ส่วนจอ LCD จะแสดงข้อมูลต่างๆ เช่นความเร็วเกียร์อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิง และทริปมีการออกแบบให้ชัดเจนและอ่านง่าย แม้ในตอนกลางวัน การวางตำแหน่งไฟบอกสถานะต่างๆ ก็ใช้งานสะดวกสำหรับผู้ขี่ ถัดมาที่เรื่องการขับขี่ Ninja 250 มีน้ำหนักตัวรถอยู่ประมาณ 170 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าไม่หนักจนเกินไปสำหรับผู้เริ่มต้น ทำให้ควบคุมง่ายเข้าโค้งได้มั่นใจและยังคล่องตัวเมื่อขับในเมือง ความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ 785 มิลลิเมตร จึงเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ชาวเอเชียส่วนใหญ่ที่มีความสูงตั้งแต่ 165 เซนติเมตร ขึ้นไปสามารถวางเท้าได้มั่นใจไม่ยาก นอกจากนี้เรื่องการประหยัดน้ำมัน Ninja 250 ถือว่าทำได้ดีมากด้วยเครื่องยนต์ 2 สูบที่จูนมาให้มีความสมดุลระหว่างความแรงและความประหยัด สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้เฉลี่ยประมาณ 25-30 กิโลเมตรต่อลิตรหากใช้ขับขี่ทั่วไปในเมืองหรือทางไกล ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถสปอร์ตไบค์ขนาดนี้ สำหรับราคาของ Kawasaki Ninja 250 ในประเทศไทยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 137,500 บาทแล้วแต่สีและโปรโมชั่นของแต่ละศูนย์บริการ ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งเทคโนโลยีความสปอร์ตสมรรถนะและการออกแบบที่โดดเด่นซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไม Ninja 250 จึงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และถ้าพูดถึงการใช้งานจริง Ninja 250 เป็นรถที่สามารถตอบโจทย์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาคนทำงานหรือผู้ที่อยากได้รถคันแรกสำหรับการเข้าสู่สายสปอร์ตไบค์เพราะมันไม่เพียงแต่ดูดีบนท้องถนน แต่ยังให้ความสนุกในการขับขี่ทุกครั้งที่ออกทริป ความคล่องตัวทำให้ขับในเมืองไม่ลำบาก และเมื่อต้องออกต่างจังหวัดก็ยังคงให้สมรรถนะที่น่าประทับใจ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเลือก Ninja 250 ทั้งที่ปัจจุบันมีคู่แข่งหลายรุ่นในตลาด เช่น Honda CBR 500R Yamaha R3 หรือแม้แต่ Suzuki GSX 250R คำตอบก็คือ Ninja 250 มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยการผสมผสานระหว่างสมรรถนะการออกแบบและราคาที่เข้าถึงง่ายอีกทั้งยังมีประวัติศาสตร์ยาวนานในตลาด จึงทำให้หลายๆ คนไว้วางใจในคุณภาพและการบริการหลังการขายของคาวาซากิ ถ้าพูดถึงข้อดี Ninja 250 มีหลายอย่างที่โดดเด่นเช่นการออกแบบที่สปอร์ตจริงจังเครื่องยนต์ที่ตอบสนองดีเทคโนโลยีที่ทันสมัยในรถคลาสเริ่มต้น และราคาที่ไม่สูงจนเกินไปส่วนข้อสังเกตเล็กๆ ก็คือด้วยความที่เป็นเครื่อง 250 ซีซีอาจจะไม่แรงพอสำหรับคนที่ต้องการความเร็วสูงสุดมากมากแต่สำหรับการใช้งานทั่วไปและการเริ่มต้น ถือว่าเพียงพอและคุ้มค่ามากครับ หากมองในภาพรวม Kawasaki Ninja 250 ถือว่าเป็นรถที่เหมาะสำหรับทั้งผู้เริ่มต้น และผู้ที่ต้องการรถสปอร์ตขนาดเล็กที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน มันไม่เพียงแต่มีความหล่อเหลาสไตล์สปอร์ต แต่ยังให้ความรู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้ขี่ มีความประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญคือราคาที่ไม่ทำให้กระเป๋าฉีก นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของ Kawasaki Ninja 250 ที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆที่กำลังมองหารถสปอร์ตไบค์ขนาดเล็ก ได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจมากขึ้น หากใครเคยขี่ Ninja 250 หรือกำลังใช้อยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์ได้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งให้กับช่อง Touring Scooter ของเราเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและรีวิวมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆในอนาคตครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ